หายไปนานนะครับ ก็ เอ่อ ประมาณสองอาทิตย์ป่ะ สองสาม อาทิตย์ หรืออาจจะเดือนหนึ่ง น่าจะเดือนแล้ว เพราะว่าครั้งสุดท้ายที่ผมมา เอ่อ อัดวิดีโอก็คือตอน Heartstopper ซึ่งผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็ หายไปนาน จริงๆก็อยากอัดวิดีโอมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าคิดไม่ออกว่าจะพูดเรื่องอะไร ก็มีบางเรื่องก็ อยากพูด แต่ก็ อืม ไม่รู้จะพูดดีไหมอะไรเงี้ย แล้วก็เวลาทำงานก็ ก็ เยอะ แล้วก็ไม่ค่อยมี เอ่อ เวลาให้มาโฟกัส เรื่องทำวิดีโอนะครับ แต่ว่าโชคดีหน่อย เอ่อ วันนี้ผมเพิ่งดูบางอย่างจบไป แล้วผมรู้สึกว่าผมอยากมาพูด จริงๆอะครับ คือ จะให้เค้นคอนเทนต์ออกมา พูดทั้งที่ไม่ได้อยากพูดถึงมันก็ เอ่อ ทำไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบ น่าจะไม่มีอะไรให้พูดเยอะแล้วมันอาจจะแบบไม่ ไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมอยากพูดถึงจริงๆนะครับ มันคือ Prehistoric Planet นะครับ ก็เป็นสารคดีของ Apple ที วี เกี่ยวกับไดโนเสาร์นะครับ เผื่อใครไม่รู้เนี่ยผมชอบไดโนเสาร์มากๆเลย ชอบแบบชอบสุดๆ คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าเรามี เอ่อ ไม่รู้จะใช้คำว่า passion ได้หรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมรักมากๆ แล้วก็ ยังผูกพันมาโดยตลอด ไม่ว่าจะโตไปแค่ไหนก็ยังรู้สึกว่าไดโนเสาร์เป็นอะไรที่เรามี ความหลงใหลกับมัน เอาใช้คำว่าความหลงใหลแล้วกัน passion อาจจะแรงไป คือผมมีความหลงใหลในไดโนเสาร์มากๆ แล้วก็สิ่งมีชีวิตก่อนประวัติศาสตร์นะครับ เหตุผลก็คือ หนังเรื่องแรกที่ผมดู ในชีวิตคือ Jurassic Park ภาคหนึ่งนะครับ ตอนนั้นดูเป็น วี เอช เอส หรือเป็นวิดีโอ แล้วแบบว่ามัน เขาเรียกไง มันเปิด ประสาท เปิดโลก เปิดแบบว่าทุกอย่างของเรา มันทำให้เรากลายเป็นเด็กที่ มีจินตนาการ เราพยายามนึกถึงสิ่งที่ มันไม่ได้มีอยู่ มันอาจจะ ไม่สามารถมองเห็นได้ มันอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีต แต่แบบว่า เราไม่รู้หรอกว่าความเป็นไปได้มันคืออะไร อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ คือทำให้ผมรู้สึก เป็นเด็กที่ชอบจินตนาการ การที่เรารู้ว่าครั้งหนึ่งเนี่ย มันมีสิ่งมีชีวิตหน้าตาแบบนี้ เคยย่ำอยู่บนโลก แล้วเราแบบว่าไม่อยากเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้จริงอะ สัตว์ที่แบบว่าตัวใหญ่ขนาดนี้ หน้าตาแบบนี้ มีพละกำลังขนาดนี้ เคยมีชีวิตอยู่จริง แล้วแบบว่ามันไม่ใช่เรื่องโกหก มันมีหลักฐานว่าแบบว่ามีสิ่งมีชีวิตนี้อยู่จริงอะ มันเลยทำให้เราคิดต่อว่า แล้วอะไรล่ะที่เคยมีอยู่ หน้าตาของ สิ่งที่เราไม่เคยเห็นสิ่งที่มันหายไปก่อนประวัติศาสตร์อะมันจะมีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือ สิ่งที่มันให้แรงบันดาลใจเราในการที่แบบว่าโตมา แล้วคือความพีค แต่ว่าก็คือ พอผมดู วี เอช เอส จบ ปีนั้นปี เก้าเจ็ด นะครับ ก็มีภาคสองต่อเลย แล้วก็ Jurassic Park ภาคสอง The Lost World ก็เป็นหนังเรื่องแรกที่ผมดูในโรงภาพยนตร์ด้วย แล้วผมจำได้ถึงบรรยากาศวันนั้นว่าฝนมันตก แล้วมันก็มีรูปปั้นไดโนเสาร์ไทแรนโนซอรัสอยู่หน้าโรงหนัง แล้วมันน่ากลัวมาก แล้วผมเป็นเด็กตอนนั้น แล้วเกิดความสยองขวัญ แล้วผมก็ไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยความกลัวนะครับ แต่ก็ยังชอบไดโนเสาร์อยู่ดี มันแบบว่า ความกลัวก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้เราแบบว่า รู้สึกทึ่งกับมันนะ มันทำให้เรากลัวได้ มันเป็นสัตว์ที่แบบว่า มหัศจรรย์เหลือเกิน มันแบบว่าทรงพลัง แล้วก็ลึกลับ แล้วก็แบบเราคาดเดา มันไม่ค่อยได้ เพราะว่า เราไม่รู้ พฤติกรรมของมันจริงๆอ่ะ เหมือนแบบในหนังมันก็เป็น คล้ายๆกับว่าเป็น เอ่อ สัตว์ประหลาดแล้วกัน มันไม่ได้แบบ represent สิ่งมีชีวิตจริงๆ แต่หลังจากนั้นก็พีคขึ้นไปอีก เพราะว่า บี บี ซี ก็ได้ออก สารคดีชุดหนึ่งมาที่ มันเป็นตำนานมากๆสำหรับ เอ่อ คนที่ชอบไดโนเสาร์ นั่นก็คือซีรีส์ชุด Walking with Dinosaurs นะครับ ของ บี บี ซี ซึ่งมันแบบว่า มันคือ ความทรงจำที่ล้ำค่ามากๆสำหรับเด็กคนหนึ่งครับ เพราะว่ามันเป็น ซีรีส์ที่เกี่ยวได อ่า สารคดีที่เกี่ยวข้องกับไดโนเสาร์เพียงเรื่องเดียวมั้งที่ทำได้ดีขนาดเนี้ยครับ คือยุคนั้นอาจจะแบบว่า ซี จี อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ดีเวอร์เนาะ เขาก็พยายามใช้ เอ่อ เรื่องของเทคนิค ผสมหุ่นกับ ซี จี เข้ามา ซี จี ก็เบลอๆหน่อย แต่แบบพอเป็นช็อตใกล้ก็จะเป็นแบบ เป็นหุ่นยนต์อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความเนียนขึ้นมาหน่อย แต่คือประเด็นไม่ได้อยู่ที่ความเหมือนหรือไม่เหมือนของไดโนเสาร์อะ ประเด็นมันอยู่ที่การเล่าเรื่องของตัวสารคดีชุดเนี้ย มันดีมากๆ มันแบบว่า เอ่อ เนื้อเรื่องมันมีความเป็น cinematic อะ มันให้ฟีลเหมือนกับ เอ่อ เรื่องเล่า บางอย่างที่มันหายไปในอดีต เป็นเรื่องเล่าที่แบบว่ามัน ถูกร้อยเรียงขึ้นมาใหม่อะจากหลักฐานทางโบราณคดีจนเกิดเป็นเรื่องราวเรื่องราวหนึ่ง ซึ่งมันก็คือเรื่องแต่งนั่นแหละ แต่ว่ามันมีบีทของ เรื่องราวที่มันทำให้รู้สึกว่ามันกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึก ระหว่างดู อย่างแบบว่า เอ่อ มันจะมีตอน spin-off ของ Allosaurus ชื่อว่า Big Owl ตอนนั้นก็เป็นตอนที่ dramatic มาก คือดูพัฒนาการของ อัลโลซอรัสตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอาวตั้งแต่เด็กจนโตอะแล้วมันมีความแบบมันเหมือนดูละครเรื่องหนึ่งอยู่แต่จริงๆมันเป็นสารคดีเกี่ยวกับไดโนเสาร์ แล้วการที่เขา อ่าถ่ายทำออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคการตัดต่อ แล้วก็การใช้กล้องอ่ะเหมือนมันยกระดับ ประสบการณ์การดูสารคดีที่แบบว่า เอ่อถ้าเป็นสารคดีสัตว์ทั่วไปมันไม่ได้มี องค์ประกอบแบบนี้ให้ให้ใช้นึกออกปะ <laughs> มันเป็นก็ไปถ่ายสัตว์เฉยๆแล้วก็มาร้อยเรียง footage กันแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องราวที่แบบว่ามันเกิดขึ้นในอดีตแล้วทุกคนต้องแบบคิดทฤษฎีบางอย่างขึ้นมาเพื่อตอบ คำถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นมันก็เลยเปิดโอกาสให้คนได้ใช้จินตนาการเยอะแล้วมันก็เลยสามารถเล่าเรื่องออกมาได้ ค่อนข้างสนุก สนุกเลยล่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าตื่นเต้นเหมือนกับว่าได้ดูหนังเรื่องนึงเลย แล้วก็สิ่งที่แบบว่า ดีที่สุดเลยเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้มันเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้สำหรับผมนะก็คือดนตรีประกอบที่แบบว่า ทุกคนจะต้องจำ เอ่อดนตรีเปิดของ Walking with Dinosaurs ได้ นั่นแหละครับ คือไม่ใช่แค่ดนตรีเปิดนะดนตรีในตอนที่แบบว่าดำเนินเนื้อเรื่องอ่ะ มันก็ เรียกได้ว่ามันเข้าขั้น epic อ่ะมันคือดนตรีอารมณ์แบบ The Lord of the Ring อันนั้นอะไรระดับนั้นเลยทั้งที่มันคือสารคดีอ่ะ <laughs> แล้วมันแบบว่ามันเลยสร้างเขาเรียกไงความทรงจำไว้กับตัวเราค่อนข้างเยอะ มันเลยไม่แปลกเลยว่าคนที่ชอบไดโนเสาร์เนี่ยจะผูกพันกับเอ่อ Walking with Dinosaur มากๆนะครับ หลังจาก Walking with Dinosaur ก็ไม่มีหาอะไรอีกแล้วที่แบบว่าทำให้ประทับใจได้ก็จะมี Walking with Beasts ของเจ้าเดียวกันอันนั้นก็ดีเหมือนกันแต่ก็เป็นเอ่อเป็น เอ่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคหลังจากไดโนเสาร์นะครับก็จะเป็นอีก feel หนึ่งเหมือนกันจะมีความดิบมากขึ้นแต่ก็ นั่นแหละเอ่อ ทีเนี้ย เรื่องราวของไดโนเสาร์เนี่ยมันก็ถูกผูกขาดโดย Jurassic Park มาโดยตลอดแฟรนไชส์นี้เป็นแฟรนไชส์เดียวที่ กลุ่ม representation ของ ของไดโนเสาร์เอาไว้ แล้วยิ่งแบบยิ่งทำออกมายิ่งแบบว่ายุค Jurassic World อะไรเงี้ย มัน มันทุเรศอะ <laughs> พูดตรงๆเลยนะไดโนเสาร์ที่เขาออกแบบมามันมันน่าเกลียดอะ สำหรับคนที่แบบว่าเราหลงใหลในสิ่งมีชีวิตพวกนี้แล้วแบบว่าถ้าคุณตามข่าวเกี่ยวกับ เอ่อเอ่อ บรรพชีวินวิทยาอย่างเงี้ย มันมีอัปเดตและการค้นพบมากมายตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ยุคแบบว่า เก้าสิบ ที่แบบว่าเราเริ่มคุ้นเคยกับไดโนเสาร์ในยุค modern ที่เป็นแบบว่า เอ่อ Jurassic Park อะไรอย่างเงี้ยจากเอ่อ Walking with Dinosaurs แล้วระหว่างนั้นอ่ะมันมีพัฒนาการของไดโนเสาร์มาเรื่อยๆอ่ะแล้วมันแบบว่าเป็นการค้นพบที่น่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสไปโนซอรัสที่แบบว่ามีคนไปค้นพบหางของมันว่ามันเป็นหางที่สามารถใช้ในการว่ายน้ำแล้วก็สรีระของมันจากที่แบบว่าใน Jurassic Park สามเรารู้สึกว่ามันจะยืนเหมือนกับเอ่อไทแรนโนซอรัสแต่จริงๆมันไม่ใช่มันค่อนข้างแบบโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็เหมือน กึ่งยืนสี่ขาแต่จริงๆแบบไม่ใช่นะครับแต่โน้มตัวไปข้างหน้าเป็นแนวยาวมากขึ้น แล้วการค้นพบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อดีเบตที่ว่า T-Rex มีขนไหมอะไรอย่างเงี้ยเอ่อพฤติกรรมของ T-Rex เป็นยังไง การค้นพบแบบ เอ่อผิวหนังของ Tyrannosaurus แล้วก็ อีกหลายๆอย่างแบบว่าไดโนเสาร์มีขนนกอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน มัน common มากในหมู่ของคนที่สนใจไดโนเสาร์แต่พอมันมีเจ้าหนึ่งที่แบบว่ามันเหมือนกุม กุมการนำเสนอมันก็กุม ความคิดของคนไปด้วยในการที่เขาจะเห็นว่าไดโนเสาร์หน้าตาเป็นยังไงเพราะมันแบบ อันเนี้ยมันคือสื่อกระแสหลักนึกออกไหมครับแล้วสารคดีอ่ะมันเป็นกระแสรองมันเป็นแบบว่า ค่อนข้างไปในเชิงที่คนที่ไม่ได้มองหาความบันเทิงเขาจะไม่มาดูกันน่ะ อืมมันเลยทำให้รู้สึกว่า ทำไมจะต้องมีการผูกขาดไดโนเสาร์กันเกิดขึ้นการผูกขาดในโลกทุนนิยมทุกวันนี้มันยังไม่พออีกเหรออะไรแบบนั้นไปแล้ว ในปี สองพันยี่สิบสอง ก็มี เอ่อสวรรค์มาโปรดด้วยการที่ตัวอย่าง Prehistoric Planet ก็ได้ปล่อยออกมาครับ แล้วคือแบบว่า มันคือ ความหวังของคนที่ชื่นชอบในไดโนเสาร์นะว่าเราจะได้เห็น พัฒนาการของการนำเสนอตัวไดโนเสาร์คือก่อนหน้านี้คนแบบอีแฟรนไชส์ Jurassic World มันแบบมันก็ออกแบบมา เหี้ยๆนะแล้วมันก็แบบว่าก็จะมีคนมาเถียงว่าแบบว่า จะออกแบบไดโนเสาร์แบบมีขนมันแบบน่าเกลียดอะไรเงี้ยแต่แบบว่าพอตัวอย่างของ Prehistoric Planet ออกมามันเหมือนการเป็นตอกหน้า คนที่มันยังยึดอยู่กับ ภาพจำของ Jurassic Park แล้วก็อาจจะเป็นไดโนเสาร์จากที่อื่นๆที่แบบว่ามันยังแบบว่ามีความเป็น สัตว์เลื้อยคลานอยู่อะครับ ทีนี้ มันเหมือนเป็นแค่ตัวอย่างออกมานะมันก็เป็นเหมือนชัยชนะส่วนหนึ่งของเอ่อ กลุ่มคนที่รักไดโนเสาร์แล้วอะ แล้วล่าสุดพอปล่อย ตัวสารคดีออกมาจริงๆ มันก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังเลย มันยิ่งตอกย้ำไปอีกว่าแบบว่า aesthetic หรือความสวยงามของการดีไซน์อะมันสามารถไปควบคู่กับความถูกต้องได้ แล้วคนที่ยังยืนกรานว่ามันเกิดขึ้นไม่ได้อย่างเงี้ย มันควรจะพิจารณาตัวเองนะว่าคุณแบบว่าให้ความสำคัญกับ สื่อบันเทิงมากกว่าข้อเท็จจริงที่นักวิทยาศาสตร์เขาศึกษามาเป็นเวลาหลายปีอะ มันคือ ผมว่ามันเข้ามาเปลี่ยน community ของแบบว่าของ คนอย่างพวกผมที่แบบชอบไดโนเสาร์มากๆเลยนะครับ โอเค ทีนี้จะ มาพูดถึงตัวสารคดีจริงๆแล้วนะครับ ก็คือ มันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมันได้ร้อยคะแนน Certificate จาก Rotten Tomato เพราะว่า มันเป็น สารคดีชั้นดีมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของ Visual หรือการเล่าเรื่องด้วยภาพ คือแบบว่า มันจะมีสารคดีเรื่องไหนที่ทุกช็อตอะสามารถแคปแล้วเอาไปทำเป็นแบบว่าสกรีน หน้าจอได้โดยรู้สึกว่าภาพนี้มันสวย คือ มันสวยตั้งแต่ location ตั้งแต่การจัดองค์ประกอบเรื่องของแสง แล้วเอามารวมกับไดโนเสาร์ที่เป็นแบบว่า ผมคิดว่าน่าจะเป็น ซี จี ล้วนนะครับ อาจจะไม่มี เอ่อ หุ่นยนต์เข้ามาช่วย เท่าไหร่นะ แต่คือมัน detail มันละเอียดแล้วมัน อ่า ซี จี มันแบบว่าตกกระทบ รอไปพร้อมกับแสงอะ แล้วมันให้ความรู้สึกว่ามัน real แล้วแบบว่า บวกผนวกทุกอย่างเข้าด้วยกันอะ องค์ประกอบภาพอะ มันทำให้เราเชื่อจริงๆว่าเรากำลังดู สิ่งมีชีวิตจริงๆอยู่ แล้ว การออกแบบไดโนเสาร์มัน สอดคล้องกับ เอ่อ การศึกษา เร็วๆนี้ที่ผ่านมา มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราได้เห็น สิ่งที่เราหลงใหลที่เรา ไม่คิดว่าจะได้เห็นน่ะ มันมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งอะครับ แล้ว เอ่อ ตัว ตัวการเล่าเรื่องของสารคดีเนี้ยก็ช่วยส่งเสริมให้ เรารู้สึก เหมือนกับว่าเรากำลังมองดูสัตว์ หรือสิ่งมีชีวิตจริงๆอยู่ อย่าง เอ่อ ปกติ ในสารคดีไดโนเสาร์เรื่องอื่นๆนะครับ ถ้าเป็นแบบว่ากินเนื้อมันก็จะโฟกัสเรื่องของการล่าอะไรเงี้ย มันจะเป็นแบบว่า aspect ของความเป็นสัตว์ประหลาด มีความ dramatic ค่อนข้างสูงอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าใน Prehistoric Planet เนี่ยมันมีการโฟกัส พฤติกรรมที่มันน่าอัศจรรย์ อย่างอื่นที่มันไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับการล่าการแบบว่าอพยพถิ่นฐานอะไรเงี้ยมันมีเรื่องของแบบว่าอย่างเปิดมาทีเล็กแบบเป็นสิ่งมีชีวิตที่ว่ายน้ำเก่ง อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเอ่อทีเล็ก กับการที่จับคู่ผสมพันธุ์อะไรเงี้ยแทนที่เราจะเห็นทีเล็กแบบไล่ล่า เหยื่อกลายเป็นว่าเราได้เห็นมุมอื่นของสิ่งมีชีวิตนี้ แล้วก็อย่างอื่นๆอย่างโมซาซอร์อย่างเงี้ยเราได้เห็นการที่โมซาซอร์มานอนให้แบบว่าให้ปลามากินเอ่อผิวหนังที่ตายแล้ว อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบ พยายามสำรวจความเป็นสัตว์ จริงๆมากขึ้นนะครับแทนที่จะไป เอ่อสร้างภาพจำเดิมๆที่มองว่าไดโนเสาร์เป็นแค่แบบว่าสัตว์ประหลาดที่ มันสามารถเอามาใช้ในการ เปลี่ยนเป็นความบันเทิงแบบฉบับฮอลลีวูด ตามเอ่อแฟรนไชส์ Jurassic World Jurassic Park อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ สำคัญนะในการที่เราจะทำความเข้าใจสิ่งมีชีวิตพวกนี้คือมันต้องเห็นพฤติกรรม อย่างอื่นที่มัน ไม่ได้ถูก predefine มาว่ามันต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นนะครับ อืมพอได้เห็นแบบว่าแล้ว สิ่งที่สัตว์เอ่อไดโนเสาร์ทำในซีรีส์นะมันก็ ชวนให้แบบว่าตื่นตาตื่นใจนะมันแบบว่า บางทีเราก็ไม่คิดว่าเขาจะนำเสนอเรื่องแบบนี้ครับมันเป็น detail เล็กๆน้อยๆอย่างแบบว่าโมโนไนคัสไปกินปลวกอะไรเงี้ยมันก็เล่าเรื่องว่าแบบว่าวิธีการเอาตัวรอดในชีวิตทะเลทรายอย่างเงี้ยครับมันแบบว่า ไม่ เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะนำเสนอให้ในรูปแบบนี้ผมคาดหวังว่ามันคงจะเป็นเรื่องแบบ เอ่อทั่วไปที่แบบว่ากินผสมพันธุ์อพยพอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าพอมีได้เห็นมุมมองที่ มัน เอ่อเปลี่ยนไปจากการเล่าเรื่องเกี่ยวกับไดโนเสาร์เดิมๆมันก็ทำให้รู้สึกว่า สดชื่นมีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับ แล้วก็ ในเรื่องของภาพเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน มีความ cinematic มากกว่า Walking with Dinosaurs ซะอีกเรื่องแบบบางช็อตมันรู้สึกเหมือนเป็นช็อตที่ทำมาเพื่อหนัง ใหญ่ที่จะฉายในโรงอะอย่างฉากแบบว่า ถลาลมของพวกเทโรซอร์อะไรอย่างเงี้ยมันแบบว่าการตัดต่อหรือแบบ sound อะไรอย่างเงี้ยมันคือดูเป็นหนังมากๆเลยครับดูเป็นหนังมากกว่า มากกว่าสารคดี คือผมว่ามันเป็น choice ที่น่าสนใจที่เขาเลือกที่จะนำเสนอแบบเนี้ยคือส่วนหนึ่งเขาก็เน้นความถูกต้องของข้อมูลแต่ในเรื่องของการนำเสนอเขาเลือกที่จะทำให้เรา entertain ไปด้วยมันเลยรู้สึกว่ามันไม่น่าเบื่อแล้วเราสามารถ enjoy กับเอ่อเรื่องราวเนี้ยไปได้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ซึ่งมันก็มีความแบบว่า เอ่ มีความหลากหลายหลาย feel หลายแบบว่าหลายมิติมันมีทั้งแบบว่าการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทะเล ชายหาดในป่าในทะเลทรายในแบบทุ่งน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยครับในหนองน้ำ เอ่อเรื่องราวมันก็ผันเปลี่ยนไปแต่ว่าในแต่ละส่วนมันก็สามารถแบบว่า เอ่อ stand out หรือว่ามีความโดดเด่นในตัวของมันเองออกมาได้นะครับอันนี้ก็เป็นแบบว่าจุดดีที่ทำให้รู้สึกว่ามันดูเพลินอ่ะคืออย่างตอน Desert อ่ะที่อยู่ในทะเลทราย มันไม่ได้มีเรื่องเล่าอะไรที่หวือหวาเลยอะแค่แบบว่าเป็นการเล่าว่า เอ่อไดโนเสาร์ จำพวกหนึ่งเนี่ยจะสามารถเอาชีวิตรอดในทะเลทรายได้ยังไงอะแค่นั้นมันก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าติดตามแล้วมันน่าค้นหาเราอยากรู้ว่าไดโนเสาร์พวกนี้ใช้ชีวิตอยู่ยังไงจริงๆโดยไม่ต้องมีแบบว่าพล็อตที่แบบว่ามีความ dramatic เหมือนกับ Walking with Dinosaurs ที่แบบว่าต้องมีแบบ นักล่าไปล่าเหยื่ออะไรเงี้ยเหยื่อก็ต้องหนีอะไรแบบนี้มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นตลอดไปครับ ก็แต่ว่ามันก็มีข้อเสียในตัวอยู่เหมือนกันนะพอแบบว่ามันลดความ dramatic ลงไปความที่ความสนุก ความลุ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลดลงไปหน่อยนะครับถ้าเทียบกับ Walking with Dinosaurs ที่แบบว่า เราลุ้นกับการล่าเหยื่อของ Allosaurus ได้อะไรเงี้ยอันนั้นก็อาจจะแบบเป็นมิติที่หายไปแต่มันก็แลกมาด้วยเอ่อความ ที่ ทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมสัตว์มากขึ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ เอ่อ ที่ดีก็คือการบรรยายของเดวิดแอตเทนโบโรนะครับที่แบบว่า <laughs> อินกับทุกๆครั้งที่เขาได้แบบว่าเล่าเรื่องไดโนเสาร์ครับอย่างแบบว่า มันมีน้ำเสียงของความเอ็นดูในการที่เขาพูดถึงไดโนเสาร์เด็กมันมีน้ำเสียงความตื่นเต้นในการที่เขาพูดถึงการที่ไดโนเสาร์นักล่าปรากฏตัวขึ้นมาอะไรเงี้ยมีความแบบว่า ใส่อารมณ์เข้าไปในซีนนั้นแล้วทำให้เราแบบว่าสามารถบิวตัวเองตามสถานการณ์ในในจอได้ครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบว่าเออเข้ามาช่วยทำให้ ตัวสารคดีตัวเนี้ยมันแบบว่ามันสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมชอบมากๆในเกือบทุกมิติเลย ก็จะมีเรื่องที่ผมติดนิดนึงนะจะอาจจะไม่ถึงขั้นว่าไม่ชอบนะครับก็คือเอ่อดนตรีของ Hans Zimmer ที่ทำประกอบนะครับ คือที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ครับเอ่อดนตรีของ Walking with Dinosaurs น่าจะเป็นเอ่อ Benjamin Bassett ทำนะครับมันจะมีความ epic มากกว่าความ epic แบบว่า feel แบบว่า The Lord of the Ring Avatar อะไรอย่างเงี้ยมีความเล่นใหญ่ รัชดาลัยเธียเตอร์แล้วแบบว่ามันช่วยแบบว่าดูไปแล้วมันฮึกเหิมนะครับแต่มันก็สอดคล้องกับวิธีการเล่าเรื่องที่มันแบบว่ามีความดราม่าสูงมีแบบเหตุการณ์ อะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับมันก็ล้อไปกับการทำดนตรีแต่ว่าของ Hans Zimmer ใน Prehistoric Planet เนี่ยมันค่อนข้างนิ่งเมื่อเทียบกันแล้วแล้วก็มีความแบบว่า เอ่อเป็นดนตรี ที่แบบว่าเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ก็คือมันมีความ juvenile อะความแบบว่าถ้าเทียบก็คือ Walking with Dinosaurs คือดนตรีสำหรับเอ่อ The Lord of the Ring ส่วนดนตรีของ Prehistoric Planet ก็อาจจะเป็นแบบ อารมณ์นาเนียแฮร์รี่พอตเตอร์อะไรที่มันดูเด็กกว่าครับมันดู tone down ลงมา มันทำให้ผมรู้สึกเสียดายนิดหน่อยที่ผมอยากได้ยิน sound ที่ epic กว่านี้ เพราะว่า ความเป็น Hans Zimmer มันคือความเล่นใหญ่ ที่เราจำได้นะจากการที่แบบว่าเขาร่วมงานกับหลายๆผู้กำกับหลายๆโปรเจกต์ ดนตรีเขาก็จะมีความใหญ่ มาก <laughs> แต่พอเรื่องนี้มันไม่ค่อยมีผมก็เลยรู้สึกว่าเออ แอบเสียดายนิดๆเพราะว่าความเล่นใหญ่มันข้อได้เปรียบมันคืออะไรคือการที่มันทำให้คนจดจำได้ง่ายครับ ว่าแบบว่าเฮ้ยดนตรีนี้อยากกลับไปฟังอีกอยากกลับไปดูซีนนี้อีกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าดนตรีใน Prehistoric Planet ไม่ได้มี เอ่อจังหวะหรือเมโลดี้อะไรขนาดนั้นที่แบบว่ามันทำให้เราติดหูแล้วเราอยากไปดูซีนนั้นอีกเพื่อแบบว่ารับประสบการณ์ทั้งโสตประสาทแล้วก็การมองเห็นนะครับเรื่องของ เรียกอะไรนะทัศนศาสตร์ครับ ทัศนประสาท <laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็คืออยากสัมผัสทั้งภาพและเสียงเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าในเรื่องของเสียง Prehistoric Planet อาจจะ ในด้านดนตรีก็อาจจะแบบว่า ไม่ได้ มี Impact เยอะแต่ในเรื่องของ Sound Design อื่นๆก็มีนะครับผมลืมพูดไปว่าแบบว่าเรื่องของการออกแบบเสียงของ เอ่อไดโนเสาร์อ่ะคือทำให้เราไม่ติดภาพว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตจากแบบว่า อ่า Jurassic Park อะไรอย่างเงี้ยครับคือเรื่องของไดโนเสาร์อ่ะแบบ detail เขาใส่ใจรายละเอียดมากมันมีไดโนเสาร์ที่เป็นสัตว์กินพืชแล้วก็ตาเนี่ยเป็นตาแบบคล้ายๆพวกแพะอะครับเป็นตาที่ใช้ ระวังพวก นักล่าอย่างเงี้ยอืมผมก็เลยรู้สึกว่า มันเข้าใส่ใจอะขณะที่แบบว่า เอ่อ Jurassic World มันไม่ใส่ใจเราไม่รักเรา <laughs> มันไม่รักคนที่รักไดโนเสาร์ เราก็เลยแบบว่าเออรู้สึก ดีใจที่มี เอ่อสารคดีที่ทำโดยคนรักไดโนเสาร์เพื่อคนรักไดโนเสาร์ขึ้นมาจริงๆครับ ก็เอ่อน่าจะมีประมาณนี้นะครับก็ยังไงผมก็อยากให้ทุกคนไปดูเอ่อสิ่งที่แบบว่าที่ผมติไปอ่ะแทบเทียบไม่ได้เลยกับความดีที่ ที่มันมอบให้ประสบการณ์ที่คุณจะได้จากการดูเรื่องนี้อย่าลืมดูแบบว่าเป็น Full เอช ดี นะคือภาพมันสวยมากครับแล้วคุณจะแบบเกิดความประทับใจถ้าคุณไม่เคยชอบไดโนเสาร์เลยคุณอาจจะชอบก็ได้ถ้าคุณได้ดูสารคดีเรื่องนี้ฉะนั้นก็ลองไปหาดูกันได้นะครับที่ Apple ที วี ครับวันนี้ก็ น่าจะมีแค่นี้ครับใครที่ชอบหรือดูมาแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ